นะฮะก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้เรามาอยู่กับเกม Minecraft 0.15.0 กันแล้วของบิวใน บิวหนึ่ง อันนี้ก็ยังเป็นยังมีบั๊กแก่ยังมีบั๊ก ที่ยังไม่แก้นะ อยู่หลายอันเลย ซึ่งผมก็จะมา ทดสอบว่ามันมีของอะไรบ้าง ใน Minecraft ภาคใหม่นี้ มีอะไรใหม่ มีอะไรใหม่ นี่ฮะนี่คือตัวใหม่ในเกม Minecraft น่ากลัว นี่มันมานะมาตัวลูก นี่นะฮะ นี่มานะฮะม้าใน Minecraft มีม้าเพิ่มขึ้น มีธนูอาบยาพิษ มี เบ็ดตก เบ็ดแครอท มีเนื้อแกะ มาดูสปาวนะคะว่ามีสปาวตัวอะไรบ้าง ในตรงดาบมีอะไรใหม่บ้าง จะดูไปแต่ละช่อง มีอันมา มีชุดเกราะม้า อันนี้สองอันเลย name tag เชือก fireball นี่ฮะอันนี้อันอะไรก็ไม่รู้ผมใช้ไปแล้วใช้ไม่เป็น ส่วนอันนี้ก็ไม่มีอะไรใหม่เลย นะฮะ ในส่วนของบล็อกนี่ก็จะไม่ค่อยมีอะไรใหม่ แต่ในส่วนของนี้แหละเยอะสุดแล้วนะฮะ มีสปาวใหม่ๆเยอะแยะ อันนี้อะไร อันนี้อะไร อ๋อ นี่ไง นี่ไง นี่อยู่ในคราฟ 1.9 นะฮะ ซอมบี้ โอ้ยยุงกัด ซอมบี้ตัวนี้ก็มีรูปร่างแปลกๆ อ๋อเป็นซอมบี้นั่นไงที่อยู่ในทะเลทรายนะ ซอมบี้ที่อยู่ที่ทะเลทรายนะฮะ
แม่ไปตลาดกับพ่อใช่ปะ
ยังไม่รู้เลย
วันนี้เนทไม่มากินข้าว
ฮะ
พาไปกินเลี้ยงกับเพื่อน
ไม่เพื่อนโทรมา
ตัวอะไร
เลี้ยงส่งเพื่อนเพื่อนจะไปต่างจังหวัด ไปเรียนต่อต่างจังหวัด
จะย้ายโรงเรียนละ
ตัวอะไร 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 ตัวอะไร
เนี่ยมันลองมันพูดรู้เรื่องเลย
ตัวอะไร
เฟิร์นพูดอะไรกับมันไม่รู้ว่าแง่แง่
โอ้ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะแต่ขอดูก่อน
ไม่เก็บเลย
มันใช่ไหม
ฮะ เฟิร์น คุยกับแฮปว่าแม่ก็เงียบเงียบ
แม่บอกว่าเนี่ยไปจับมันเลย ไปจับตรงนี้มันเนี่ย ขามันเนี่ยเปี้ยไปเลยแหละ โดนแข้ง
อ่าใช่ไหมเออพี่เมย์ไม่รู้เรื่องเลย
อันนี้ตัวอะไรอ๋อ นี่ก็อยู่ในไมน์คราฟ 1.5 เหมือนกันไอ้ 1.9 เป็น ตัวใหม่นะฮะที่เข้ามาใน 1.9 ตัวนี้ตัวอะไร
กินน้ำกรดเข้าไปปวดท้อง
พี่เนยไม่รู้เรื่องเลยเนาะ
ตัวนี้
ยาธาตุหมด
ใช่ไหมเออ
นี่
เสียงมันมาแล้วนะแม่ ตั้งแต่โดนกัดตอนนั้นนะ อ่า
ตัวต่อไป
ใช่ไหม
อันนี้อะไร มาซอมบี้
อะไร
มองตามทำไม
ไปแล้วถามน้องหนึ่งบอกไปแล้ว
อันนี้มาซอมบี้นะ
ถามน้องหนึ่งวันก่อนไงบอกแม่ไปแล้ว
เป็นไรลูก ลูกไก่จะเอาอะไร
อันนี้ อ๋ออันนี้แม่โครงกระดูก
มันไม่มีหมูหรอไม่มีหมูไม่มีไก่เลย
อันนี้ลาสีดำ ลาสีขาว
น้องหนึ่ง
อันนี้จะมารีวิวไปแล้ว มารีวิวไปแล้วนะ ตัวโตบ้างดิ เนี่ยมา
ระวังไม่เก็บรองเท้าขึ้น
เก็บเก็บเก็บเลยเก็บเก็บเก็บ
นี่ก็แค่นี้นะฮะ ที่อัปเดตมาใหม่ มาอย่างอื่นก็
ยังไม่เอา
มี name tag อย่างเดียวนะฮะ
หึ
name tag ที่เพิ่มมาใหม่วิธีการตั้งชื่อของมันก็คือ เอาไปวางใน Anvil นะฮะ แล้วก็ตั้งชื่อมัน อย่างเช่น ไม่ให้แม่เด็กดูเยอะเด็กเยอะ ตั้งชื่อพี่ผมแล้วกัน
แม่
ชื่อ channel เลยแหละ
มีพ่อตาเหมือนกันเลย
สามารถตั้งชื่อมันได้นะเช่น แล้วโครงกระดูกนี้ยังไม่มีชื่อใส่ชื่อไป
นี่แผ่นซีดีของ
นี่ฮะ ชื่อ NAS ไปแล้ว
อืม
เนี่ยนะคือ
แต่หนูจะมาเปิดดูทำไมเป็นแค่เข้าบัตร
วิธีการตั้งชื่อของมัน แล้วมีคนบอกมาว่าขี่ม้ายังไงพี่ วิธีการขี่ม้าให้ง่ายที่สุดนะก็คือเอา อาหารไปให้มันกินนะ
อันนั้น
กดค้างที่ตัวมันฮะ
อันนั้นไม่ของหนู
ให้มันกินอย่างนี้ฮะ แล้วก็ขี่มันฮะ ยังไม่เชียงใช่ไหม ให้ต่อฮะ
ไปดู มันใช่ที่ไหนเนี่ย หัวอาหารก็มีเหลืออยู่นี่ไง จะเอาอีกเหรอ
เนี่ยฮะ ก็สามารถใส่อานได้แล้ว นี่สิ่งที่ทุกคนรอคอยมานาน ก็คือม้า
ม.4 บางวิชามันต้องซื้อเอาไง วงกลมอ่ะ น้องพลอยเดินไปที่ ขึ้นบันไดเลยเนี่ย ใช่ไหม
นี่นะฮะก็คือสิ่งที่อ๋อนี่ลืมขี่หมูให้ดู ลืมขี่หมูให้ดูนะฮะขี่หมูวิธีการขี่หมูง่ายมาก ง่ายมาก บอกเลยนะคะว่าง่ายมาก แค่วางหมูเข้าไป ใส่อันขึ้นมา ตบมันมันก็จะเร็วขึ้นเลยค่ะถ้ากดปุ่มอันข้างล่างนี้นะต้องถือเบ็ดแครอทกันนะ นะฮะมันก็จะพุ่งเร็วขึ้น
นะนุท่านอนด้วย หันหวักเลยไป อะไร อืม ก็บอกแม่ให้แม่ซื้ออะไรไปบอกแม่ไป
นี่นะ
ไม่ไปบอกแม่ไปจะได้ซื้อ
นี่ตกตกดันนี่
กินอะไร
เอ้ย นะคะก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงอยากให้ทำต่อยังไงก็ บอกได้นะฮะอยากว่ามันมีภาคใหม่มาจะได้โหลดเอานะ แต่ที่ล็อกอินไม่เอานะผมล็อกไม่ค่อยเป็น ฮะ ไก่
ไปอีก
แต่ต่อกันนะเดี๋ยว